ช่วง Health Tip สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์มรกต บริษัทเมโทนิก
ขอเชิญร่วมสมทบทุนสร้างห้องผ่าตัดให้กับโรงพยาบาลศูนย์ยะลา เพื่อโอกาสในการมีคุณภาพชีวิตที่ดีของพี่น้องใน สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้ ร่วมบริจาคได้ที่บัญชีเงินบริจาคโรงพยาบาลยะลา หมายเลขบัญชี เก้า สาม สอง ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ประเภทออมทรัพย์ ธนาคารกรุงไทย สาขาสิโรรส และส่งหลักฐานการบริจาคมาที่โทรสาร ศูนย์ เจ็ด สาม สอง หนึ่ง สอง เจ็ด หก สี่ หรือที่ เค จี เอช ดอท วาย เอ แอล เอ แอท ฮอตเมล ดอท คอม
กลับมาพูดคุยกันต่อในช่วง Health Tip ครับเอาละครับน้องหนุ่ยครับทีนี้เราจะมาคุยกันต่อเรื่องของเอ่อการผ่าตัดเสริมหน้าอกเนี่ยตัวของการผ่าตัดณปัจจุบันเนี่ยมันมีวิธีและเทคนิคการผ่าตัดยังไงบ้างนะครับ
เอาเป็นว่าวิธีการลงแผลก่อนนะครับ
อืมอืม
วิธีการลงแผลที่ปัจจุบันใช้กันอยู่มีอยู่ สาม ตำแหน่งครับ ก็คือที่รักแร้ที่ใต้ราวนม
อืม อืม
แล้วก็ที่ใต้ใต้ปานนมครับผม
อืมครับผมอาทีนี้แต่ละอันเลือกกันยังไงอะครับ
แต่ละวิธีก็มีข้อดีข้อเสียแตกต่างกัน อย่างที่รักแร้นะครับ
อือฮึ
ก็เป็นแผลอยู่ที่รักแร้ใช่ไหมครับ
โอเค
ข้อดีก็คือเขาเชื่อว่าเวลาใส่ชุดใส่อะไรจะไม่เห็นแผลที่ใต้ราวนม
อืม
แต่ว่าผมว่าข้อเสียมันก็มีค่อนข้างเยอะ อย่างเช่นเจ็บมากกว่า แผลเป็นมากกว่า เพราะมันเป็นตำแหน่งที่มีขน
อือฮึ
คือการลงแผลที่ไหนก็ตาม ถ้าเป็นตำแหน่งลงแผลที่มีขนเนี่ยจะเกิดแผลเป็นได้ง่ายกว่าที่อื่นนะครับไม่ว่าจะเป็นที่หนวดที่หน้าอกบางคนก็เป็นได้
อืม
ส่วนการลงแผลที่ใต้ปานนมเนี่ย ก็คือแทบจะไม่เห็นแผลเลย ทั้งที่รักแร้ทั้งที่ใต้ราวนมไม่มีแผล แต่ว่าจุดข้อเสียก็คือว่ามันจะไปโดนต่อมน้ำนมได้
อ๋ออะฮะ
ก็คือหลังจากนั้นหลังจากเสริมหน้าอกแล้วถ้าคิดจะมีบุตรเนี่ยค่อนข้างลำบากนิดนึง
อาจจะยุ่งยากต่อการสร้างน้ำนมทีหลัง
นะครับ ใช่ครับ
อืม
ส่วนใต้ราวนมเป็นผมคิดว่าเป็นวิธีการลงแผลที่ง่ายและดีที่สุด ก็คือว่าสามารถทำความสะอาดได้ง่ายนะครับ
อืม อือฮึ
ฟื้นตัวเร็ว การใช้ซิลิโคนใส่ซิลิโคนเข้าไปไม่รุนแรง
อืม
นะครับ ส่วนที่คิดว่ามีรอยแผลแผลเป็นจะน้อยกว่า แล้วว่าเมื่อเสริมหน้าอกเวลาผ่านไปแล้วเนี่ยหน้าอกจะคล้อยลงมา
อืม
ซึ่งก็จะปิดแผลนั้นๆอยู่แล้ว
อืม
นะครับ แต่กรณีที่ถ้าเราทำงานอย่างเช่นเป็นนางแบบถ่ายแบบอะไรเงี้ย การทำใต้ปานนมอาจจะดีกว่า เพราะว่าไม่ได้เห็นรอยแผลเลยเวลาถ่ายรูป
อืม
แต่ปัจจุบันการใช้
อืม
Photoshop อะไรก็มาช่วยก็คือไม่มีปัญหาเหมือนกัน
ไอ้ตำแหน่งที่เราจะวางซิลิโคนเนี่ยต่างกันไหมครับวางเข้าไปในชั้นไหนตำแหน่งไหนของตัวตัว่
อย่างที คนไข้จะเข้าใจว่าการใส่ซิลิโคนเนี่ยจะวางแค่ใต้กล้ามเนื้อกับเหนือกล้ามเนื้อ
อือฮึ
ซึ่งความจริงปัจจุบันมันมีวิธีผสม ก็คือใต้กล้ามเนื้อบางส่วน
อืม
แล้วก็เหนือกล้ามเนื้อบางส่วนนะครับเป็นจะเรียกว่าเป็นวิธีที่สามก็ได้
อืม อามีข้อดีข้อด้อยต่างกันยังไงครับ
เขาเชื่อว่าการใส่ใต้กล้ามเนื้อเนี่ยจะเกิดพังผืดน้อยกว่า
อืมครับ
น้อยกว่าการใส่เหนือกล้ามเนื้อ
อือฮึ
นะครับ แต่ปัจจุบันผมคิดว่าการใส่ใต้กล้ามเนื้อเนี่ยเกิดปัญหามากกว่า ความเจ็บปวดหนึ่งละ ที่บอกว่าเหมือนรถสิบล้อทับเนี่ยใต้กล้ามเนื้อเนี่ยจะค่อนข้างชัดเจน
อืมครับ
นะครับ ส่วนการเกิดพังผืดศึกษาแล้วในระยะยาวไม่ต่างกัน
อืม
นะครับ ส่วนการทำเหนือกล้ามเนื้อเนี่ยบางครั้งซิลิโคนที่ใส่เข้าไปการสัมผัสเราอาจจะสัมผัสได้ถึงซิลิโคนได้มากกว่า ก็คือไม่ค่อยธรรมชาติเท่าไหร่นัก
อืมอ๋ออะฮะ
นะครับแต่ข้อดีก็คือฟื้นตัวเร็ว
อืม
ฟื้นตัวเร็วและก็ใส่ใหญ่ได้มากกว่าใต้กล้ามเนื้อ ปริมาณซีซีได้มากกว่า
อ๋ออะฮะครับ
นะครับแต่ส่วนวิธีที่สามซึ่งใช้เป็นประจำอยู่ ซึ่งผมก็ใช้คือการแบบผสมเหนือเหนือกล้ามเนื้อบางส่วนใต้กล้ามเนื้อบางส่วน อันนี้จะฟื้นตัวเร็วแล้วก็สัมผัสธรรมชาติได้ดี
ทีนี้ถ้าเราพูดเป็นเรื่องของแล้วเวลาในการพักฟื้นล่ะครับว่าต้องพักฟื้นนานไหมและคำถามที่มักจะถูกถามประจำคือเมื่อไหร่ใช้ได้อืมใช้นี่คือทำอะไรว่าอีกทีหนึ่งนะฮะ
ครับ ถามว่าการพักฟื้นต้องถามก่อนว่าพักฟื้นแบบไหน เช่นถ้าถามว่าเมื่อไหร่จะไปทำงานได้
อ่า
ต้องถามก่อนงานอะไรใช่ไหมครับ
อ๋อโอเค
ส่วนใหญ่ถ้าผ่าตัดเสร็จผมจะแนะนำคนไข้ให้พักฟื้นอยู่ที่บ้าน พักผ่อนอยู่ที่บ้าน อย่าเพิ่งไปทำงานอะไรรุนแรงเนี่ยประมาณ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์
อืมครับ
นะครับ หลังจากนั้นสามารถไปทำงานเบาๆได้นะครับ
อืม
งานนั่งโต๊ะ งานที่ไม่ใช่แบบว่าต้องยกของหนักเกินไปไปได้นะครับแต่ถ้าถึงขนาดต้องไปยกของหนักออกกำลังกายเดินตลอดเวลาเนี่ยผมขอประมาณ
อืม
หนึ่งถึงสอง เดือน
ข้อห้ามหลังการผ่าตัดมีอะไรบ้างไหมครับ
ข้อห้ามหลังการผ่าตัดหนึ่งก็คือเรื่องอาหารการกินถามบ่อยที่สุดนะครับ ว่าถามคุณหมอว่าอะไรกินได้มั่งอะไรกินไม่ได้มั่ง
อืมอืม
ผมคิดว่าสามารถกินได้เกือบทุกอย่าง แต่บางกรณีของอาหารที่คิดว่าเป็นของแสลง
อืม
ถ้าหลีกเลี่ยงได้ก็ควรจะหลีกเลี่ยง อย่างเช่นส้มตำปูปลาร้า เหล้าเบียร์ของที่ไม่ค่อยสะอาดของสุกๆดิบๆ
ครับคุณหมอหลุยส์ครับทีนี้อยากให้ฝากคำแนะนำถึงคุณผู้ชมทางบ้านหน่อยครับในเรื่องของเอ่อคนที่ต้อง upsize หน้าอกเนี่ยมีคำแนะนำอะไรยังไงบ้าง
ก่อนอื่นเนี่ยต้องดูใจตัวเองก่อนนะครับ รู้ใจว่าเราอยากจะอัพไซส์หน้าอกไปเพื่ออะไร เพื่อรูปร่างที่ดีขึ้น ใส่เสื้อสวยขึ้น หรือว่าเพื่อหน้าที่การงานในบางเรื่องนะครับ จากนั้นเนี่ยก็มาปรึกษาให้ผมตรวจร่างกายนิดนึง ดูว่าร่างกายสามารถใส่ได้ขนาดเท่าไหร่โดยความปลอดภัยไว้ก่อนนะครับ แล้วเราก็จะดูว่าไซส์ที่เหมาะสมเนี่ยก็คือไซส์ปริมาณเท่าไหร่ อย่าเพิ่งเชื่อคำพูดคำแนะนำของเพื่อนๆที่เสริมมาแล้วว่าใส่ใหญ่ไปเลย เดี๋ยวมันก็ยุบลง อันนี้ก็ไม่จริงเสมอไปครับ
ครับเป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมเราได้รู้จักถึงขั้นตอนกระบวนการในการผ่าตัดเสริมหน้าอกกันบ้างแล้วว่าเราสามารถทำกันได้กี่วิธีมีเทคนิคอะไรบ้างนะครับผมระยะเวลาในการพักฟื้นถ้าต้องมีการใช้งานใช้ได้เมื่อไหร่นะครับข้อห้ามหลังการผ่าตัดต้องดูแลยังไงบ้างวิธีการดูแลตัวเองและการดูแลซิลิโคนหลังผ่าตัดให้อยู่กับเราตลอดไม่มีปัญหานะครับผมต้องทำยังไงบ้างครับ สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณจาเรมคลินิกที่เอื้อเฟื้อสถานที่ในการถ่ายทำรายการ และที่สำคัญที่ขาดไม่ได้ครับ ต้องขอขอบคุณนายแพทย์พลเดชสุวรรณอาภา ที่มาเป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญให้ความรู้และคำแนะนำดีๆกับเราในวันนี้ ขอบคุณครับหมอหลุย และขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการน้ำมันพืชมรกตบริษัทเมทโทนิกและแทมมารินคลินิกครับ กลับมาเปิดโลกทัศน์และเปลี่ยนมุมมองใหม่ๆกับสุขภาพในด้านการแพทย์ทางเลือกกับรายการ Discovery Health Tip ครับ ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ทางช่อง เอ็ม คอท Family สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
ข้อดีข้อเสียของแต่ละแบบอยู่ที่รูปทรงซิลิโคนก่อน ก็คือสามารถแบ่งเป็นแบบบล็อกกับแบบทำสำเร็จมาแล้ว เราก็มาดูถึงความแข็ง ความแข็งนี้ก็จะมีแบ่งเป็นระดับ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ ก็คือนิ่ม หรือว่าแข็งขึ้น